ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร วันนี้ดูเถอะครับ
ครับ
ร้านนี้ชื่อว่า Ministry of
Of crab
Crab หมายความว่าจริงๆนะเป็นเจ้าแห่งปู
ครับ
และร้านนี้ในโลกด้วยนะครับในโลกเนี่ยเป็นเจ้าแห่งปู
ใช่ครับ ครับ
คือเขาค้าขายปู
ล้วนๆเลย
ร้านอาหารที่ทำปูล้วนๆร้านอาหารซึ่งเอาปูมาจากศรีลังกา
ใช่ครับ
เอาปูมาจากศรีลังกา แล้วมีสาขาอยู่ทั่วโลกเนี่ย
ทั่วโลก
7 แห่ง
ครับ
ประเทศไทยเป็นหนึ่งใน 7 แห่งนั้น
ครับ
วันนี้เขาจะมาสอนเราทำเมนูที่ชื่อว่า chili crab
Chili crab ครับ
chili ที่แปลว่าพริกนะฮะพริกนะฮะ chili crab
พริกอะฮะ chili แล้ว crab crab ก็ปูเลย
ร้านเขาเนี่ยน่าสนใจมากๆ เพราะว่าจริง ๆ แล้วทุก ๆ อย่างที่เอามาเนี่ยจะต้องเอามาจากศรีลังกาหมดเลยครับ
โอ้โหอันนี้โหดมาก
อ๋อเหรอฮะ
อยากให้ดูตรง
ทั้งเครื่องด้วยใช่ไหมฮะ
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวให้เขามาคุยด้วยดีกว่านะฮะว่าอะไรเป็นอะไรนะฮะว่าทั้งเครื่องทั้งทุกอย่างทั้งอะไรก็ตามต้องมาจากศรีลังกาเท่านั้น
โอเค
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับเชฟของเรานะฮะเจ้าของแล้วก็คน
เป็นผู้ดูแลทั้งหมดเลยครับ
เป็นผู้ดูแลทั้งหมดเนี่ยที่กรุงเทพที่เมืองไทยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ชื่อว่าคุณฮัชชามาดูลังกาจาก Ministry of Crab
ฮัจจา ฮัจจาฮัจจามาดูรังกาดูมาดู
อาจารย์สวัสดีครับ
Excuse me, can you speak Thai?
นิดหน่อยครับ
A little bit, a little bit.
Ah, yeah.
อ๋อโอเค
You can speak English.
Yes,
Yes. Thank you very much for joining my program.
better. Thank you.
I just told my audience that this crab is from Sri Lanka is right?
Yes, from Sri Lanka. Yes.
ศรีลังกาใช่ คือทั้งหมดเนี่ยเอามาจากศรีลังกาหมดเลย
แล้วฮะ
ศรีลังกา แล้วก็เป็นๆด้วย
เอาไปดูศรีลังกา
alive alive
Alive, yeah, we kill all the crabs are alive.
อ๋ออาถามไปหน่อยครับ
All the crab.
ปูทุกตัวที่มาจากศรีลังกาต้องเป็นๆอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งสั่งมากี่หน
ต้องเป็น แล้วอะ
In one week, in one
One week you have a
Three times per week.
three time for ในหนึ่งสัปดาห์ปูจะเข้าสามหน
โอ้โห
สามหนสามหน
อันนี้
จากศรีลังกา
จากศรีลังกา
อาถามหน่อยฮะ
ไม่ใช่จากศรีลังกาฮะแล้วก็ไปทุกสาขาทั่วโลกนะฮะ
ใช่ อาถามไปหน่อยว่านี่ปูนี่มาจากศรีลังกา
ใช่
อำเภออะไร อยากรู้
โคลัมโบผมตอบได้เลยโคลัมโบเพราะสาขาใหญ่ก็อยู่ที่นู่น
ไม่ เพราะฉะนั้นอาทิตย์หนึ่งมันจะมาที่เมืองไทย three times
Three times per week.
Yeah.
สามหน แล้วก็ alive คือมาเป็นๆ
สดสด
ทั้งหมดเลย แล้วปูชนิดนี้มันชื่อปูอะไร
What a kind
What is called?
This is a lagoon crab. Lagoon, lagoon.
Laboon เขาชื่อปูว่าลาบูน จริง ๆ มันคล้าย ๆ กับ
ปูดำป่ะ
ปูดำบ้านเรา
ปูดำ
Laboon
คล้ายๆแต่ตัวแต่ดูนะฮะเนี่ยนี่
นี่นะฮะ คุณผู้ชมหนูให้ดูหนูให้ดู
ดูตัวมันใหญ่ถือเลยถือ
คุณผู้ชมจะได้รู้ว่ามันใหญ่แค่ไหน
นี่ฮะ
ตัวใหญ่มากอันนี้ยังเป็นอยู่นะ
นี่ยังเป็นอยู่นะคุณผู้ชม
นี่เป็นนะเห็นตาอยู่เลย
นะฮะดูเทียบกับหน้าหนูอะเทียบกันนะ
ครับ
โอ้ย
ให้ อยากให้มันหนีบหน้าจังเลยครับ
ไม่อันนี้เท่ากันเลยนะคุณผู้ชมนี่เท่ากันเลยนะนี่เท่ากันเลยนะให้ดูว่า
เนี่ ยดู
นี่คือปูบ้าอะไรใหญ่กว่าหัวหนูอะ
อ๋อเขาเรียกอะไรนะเลบูน
แล้ว น้ำหนักในการขายของเขานะครับมันมีตั้งแต่500
ฮะ
กรัม500 กรัม500 grams
Yeah, 500 until 2 kilo.
until ถึง
โอ้โห
2 กิโล
500 กรัมถึง200 โลไอ้ถึง2 โล
2 โลต่อตัวนะฮะ
ต่อตัว
ตัวหนึ่ง
บ้าแล้ว
in one crab
Yeah.
2 kilos
Yes, the biggest one we got to Thailand is 3.6 kilo, one crab.
the big one
ฮะ
ตัวที่เขาเคยเอามาเมืองไทยและใหญ่ที่สุดคือ 3.6 กิโลกรัมครับ
โอ้โห บ้าแล้ว
It's very big.
It's very very big.
Yeah.
คุณผู้ชมเนี่ยคือมันไม่ใช่เล็กๆนะคุณผู้ชมเนี่ยมันใหญ่จริงๆ
And your restaurant cook only crab
We have
and
prawns, big prawns.
อ๋อมี big prawn ด้วยมีกุ้งใหญ่ด้วยมีทั้งกุ้งยักษ์
อ่ะ
นะเป็น lobster
We don't do lobster, but all the big prawns are almost like 600 gram one prawn. We also import from Sri Lanka.
ตัวเดียวเหรอ
ไม่ใช่ธรรมดานะฮะตัวหนึ่ง600 กรัม
ครึ่งกิโลกว่า
กุ้ง
มาแล้ว
ก็เอามาจากศรีลังกาเหมือนกันเพราะฉะนั้นร้านเขามีทั้งกุ้งและทั้งปู
Every ingredient from Sri Lanka.
Yes, all the spices, like main ingredients that we use in Sri Lanka, this all the spices, prawn, crab, everything we got from Sri Lanka.
อ๋อเขาบอกเราว่าวันนี้ผมดูหน้าตาดีมากเหมือนกับวัตถุดิบทั้งหมดที่เอามาจากศรีลังกาทั้งหมดทุกชิ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้หน้าตาดีไม่มีแต่เขาบอกว่าวัตถุดิบออกมาจากศรีลังกาทั้งหมด
ใช่
ฟังพอรู้หน้าตาดีไม่มี
ทั้งหมด ไม่มีครับ
ไม่มี
ทั้งหมดคือเอามาจากศรีลังกาคือผมอยากจะบอกนิดเดียวว่าทั้งโลกเนี่ยมีอยู่7แห่งประเทศไทยนี้ได้รับเกียรติเป็นหนึ่งแห่งที่เขาเลือกความจริงในประเทศต่างๆในโลกเนี่ยติดต่อ Ministry of Crab
มากมากจริง
มากมายเลยนะครับแต่เขาทำไม่ได้เขาจะทำแค่นี้ก่อนค่อยๆไปค่อยๆไป เพราะฉะนั้น1ใน7ของโลกอยู่ที่นี่นะครับ
ที่ออฟครับ
วันนี้เขาจะมาสอนทำไอ้ตัวนี้ครับนี่ฮะ นี่ฮะวันนี้เขาจะมาสอนทำอันนี้
แล้วมันมีเรื่องแบบว่าหนูทุกข์ใจมากเลยคุณผู้ชม
ทำไมครับ
คือพิธีกรเราบางคนน่ะมันแพ้ปูไง
สมน้ำหน้าไงครับ
แล้วเราก็แบบเราก็กินแค่สองคนเองเหรอโอ้ตายแล้วแย่จังเลย
ใช่อะดิ ท่านผู้ชมครับก่อนจะไปดูว่าอะไรเป็นอะไรนะว่าทำอะไรเนี่ย
ท่านอยู่ไหน
ผมบอกก่อนเลยว่าจานนี้นะฮะ ราคานะครับราคาจานนี้ถ้าเกิดไปสั่งกิน 8,000 บาทครับ
ฮะ This plate
Yes
is this 8,000 บาท
8,000 บาท
8,000 บาท right
Yes.
Yes.
yes นี่ จะได้อยากดูไงว่าโอ้โหมันแพงขนาดนี้ใช่ไหม
เนี่ยให้รู้เลยให้รู้เลย
อ๋อ
มาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเราถามเขาหน่อยได้ไหมว่าร้านเขาอยู่ตรงไหน Where is your restaurant in
In
Locate
Sukhumvit Soi 31.
อ๋อสุขุมวิท 31 30 20วันนี่หนึ่งสุขุมวิท21
Soi 31. 31.
21 มันอันนี้ก็
30
31 โอ้หนักแล้วหนักแล้ว
ต้องกินปูอ่ะ
หนักแล้ว หนักแล้ว
เลอะเทอะนะอยู่สุขุมวิท
เอ็ด
31 แต่จริงๆ ถ้าพิมพ์เข้าไปเลย Ministry of Crab เจออยู่แล้วยังไงก็เจอทั้งประเทศมีร้านเดียวอ่ะ
Minister ครับ
แล้วทั้งโลกมี7ล้านอ่ะ
ใช่
วันนี้เขาให้เกียรติรายการเราท่านไปดูนะนี่คนนี้เป็นคนทำจะทำให้เราดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับดูพร้อมๆกันเลย
Yeah ฮัชเชะ
Chili Crab นี่ครับ นี่ร้านเขานี่นี่ครับ
โอ้โห
Ministry of Crab นี่ฮะร้านไม่ต้องถามเรื่องหน้านั่งนะฮะ ก็ขายจานหนึ่งบอ8,000นะฮะนี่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 นะฮะและทั้งหมดทุกท่านเนี่ยมาจากศรีลังกาทั้งนั้น ingredient ทั้งหมดมาจากศรีลังกา เริ่มต้นจาก
The sunflower oil, we make with sunflower oil and ginger,
ครับ เขาใช้น้ำไอ้ที่
ดอกทานตะวัน
ดอกทานตะวัน แล้วก็
แก่
the red onion,
ginger ใส่ขิงแก่ลงไป แล้วก็หอมแขกนะครับ
and garlic.
แล้วก็ garlic นี่ก็คือซอยๆเอา
กระเทียม
กระเทียม
กระเทียมครับ
กระเทียม
นี่ครับ ผัดให้เข้า กัน
So we saute it and we put a fresh chili flakes from Sri Lanka.
พริกป่นนี้ก็พริกจากศรีลังกานะครับศรีลังกาเอา
โอ้โห
มาเอง
So this is a fresh crab. We cut into 4 pieces and 2 legs.
เขาตัดเป็น4ชิ้นด้วยกัน แล้วก็สองเขาเรียกอะไร
ตัดเป็น
สองก้ามนะฮะนี่
สองก้ามแยกกัน
แล้วก็
This is a chili stock. We boil the chili that we bought from Sri Lanka. So,
เป็นพริกแห้ง
เขาเอาพริกเนี่ยไปทำเป็นซุปซะ
yeah.
น้ำสต๊อก
ก่อนนะเป็นน้ำสต๊อกน้ำสต๊อกพริกนะท่านผู้ชมแล้วใส่ไปอย่างนั้น ปิดให้ปิดเสร็จอย่างนั้นเลยนะ คือ เขา
So Japanese rice we use for the plate, the crab, hold the tight.
อ๋อโอเคเขาเอาข้าวไปวางตรงนั้นท่านผู้ชม แค่เหตุผลเดียวครับ ขอเอาวางนี่
ออกเพื่อให้ปูวางได้
เพื่อใช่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 เพื่อให้ปูวางได้ แล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาใส่ chili crab ครับ
อ๋อแสดงว่าความลับของเขาจริงๆแล้วมันคือ
ความสด
No ความลับไม่ใช่แค่ปู ไม่ใช่แค่ความสด นี่คือความลับ
อ่า
ทั้งหมดนี้ทั้งหมดนี้มันจะไปอยู่ในน้ำซุป
อ๋อ
ใช่
อยู่ใน
น้ำซุปสต๊อก chili stock อัน นั้น
chili sauce เนี่ย
Yes.
นะครับ
yes right นะมันจะอยู่อย่างนั้น
Yes, chili stock.
จะอยู่เชิญก่อนเลยครับ
ไม่ให้เขาทำเลยครับทำยังไงกินยังไง
ครับก็กินเลยฮะก็คือเขาก็ตักไปกินเนี่ยฮะก็ตักไปกินเขาใช้เดี๋ยวเขาเนี่ยพูดบอกท่านผู้ชมนิดหนึ่งจะได้รู้สึกชื่นชมไปตามผมด้วยพริกนี่เป็นพริกของศรีลังกาทั้งหมดนะครับ
เยอะ อ๋อ
น้ำสต๊อกพริกที่ท่านเห็นนั่นลงต้มใส่เครื่องใส่อะไรลงไปเสร็จแล้วนะฮะแล้วตอนที่ปูยังไม่สุกนะฮะต้องเข้าใจก่อนปูมันต้องเป็นๆฮะมันถึงจะได้รสชาติสำหรับคนที่รู้สึกว่าโน่นนี่ปูไทยก็ทำแบบนี้นะฮะ
ฮะฮะ
กุ้งไทยก็ทำแบบนี้เพราะมันต้องใช้ความสดเป็นหลักนะครับ กระเทียมเนี่ยก็เห็นอย่างที่พูดอ่ะมันจะให้ความรู้สึกแล้วมันจะให้ความหอมมาจากเครื่องเทศทั้งหมดนะครับ
เออ
นี่ฮะนี่ฮะดูเขากินนะดูเว้ยเกิดมาไม่เคยกินก้ามปูใหญ่ขนาดนี้นะฮะ
เยอะ
ที่สำคัญที่สุดปูมันต้องสดแล้วทำไมมันต้องมาอาทิตย์ละ3หนนะครับปูมันจะไม่แห้ง
อ่า
ปูมันจะไม่ฝ่อถ้าเกิดปูมันไม่สดจริงเนื้อก้ามปูมันจะฝ่อ
อ๋อ
อันนี้ไม่เป็น
ถ้าไม่ใช่ปูเป็น
ไม่อันนี้ไม่มี How long have you been here in Thailand?
We opened in 2019, just before the pandemic happened,
อ๋อเกิด
<laughs> December.
เกิดก่อนโควิดนิดเดียวเอง
มาก่อนโควิดนิดเดียวเองฮะนิดเดียวเอง แล้วตอนนี้ก็อยู่มาตอนนี้นะฮะก็โอเคครับก็สู้นะฮะสู้แต่ไม่ต้องห่วงฮะร้านเขามีฮะมีคนกิน
เจ๋งเจ๋ง
จริงๆมันเป็นปูโคลนธรรมชาตินะท่านผู้ชม
คุณภาพ
มันมาจากศรีลังกา
อ๋อ
และที่ผมบอกว่ามาสัปดาห์ละ3หนท่านผู้ชมลองนึกดีๆนะฮะ วันเว้นวันไงฮะ
เออใช่ใช่ใช่วันเว้นวัน
วันเว้นวันนะมาเนี่ยคือไม่มีคำว่าไม่สดนะมาที่นี่ยังไงก็สดตลอดเวลานะฮะแล้วมันเป็นปูที่โตในธรรมชาติมันไม่ใช่ปูเลี้ยงนะครับ
ใช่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 
อืม
จริงๆแล้วใช้เทคนิคในการทำให้มันอูมามิ มันก็เลยจะเป็น
อ๋อก็คือเป็นแบบญี่ปุ่นโชว์รสชาติแท้ๆทั้งหมด
ใช่ โชว์ใช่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 
ความสดนั่นแหละ
แต่จริงๆรสชาติมันเป็นรสชาติศรีลังกาแท้เป็นไงบ้างครับ
โอ้เนื้อหวานมากแล้วก็อย่างที่บอกว่า
ผมขอกินนิดนึงได้ไหมฮะ
ได้ครับ
คุณช่วยปัดให้ผมหน่อยนะครับ
โทษครับ
ครับ
คือเดี๋ยวผมเล่าเรื่องของ Ministry of Crab เพิ่มให้อีกนิดนึงครับร้านนี้เป็นร้านที่กวาดรางวัลมาเกือบจะทั่วโลกนะคุณผู้ชมครับหนึ่งในรางวัลที่เรารู้จักเขาก็คือ Best 50 Restaurant in Asia อันนี้คือเรารู้จักเขาเลยเพราะว่าเขาติดอยู่ในอันดับ
ใช่
แรกๆคือเข้ามาก็อยู่ประมาณอยู่ใน50เนี่ยตอนหลังเนี่ยเขาขึ้นมาจนถึงระดับประมาณสัก30กว่า แรงเขาขึ้นมาเรื่อยๆเขาขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะฮะจากการใช้วัตถุดิบแบบนี้การปรุงที่มีเอกลักษณ์แบบนี้อันนี้เวลาเราเดินทางไปมันดีฟเราก็จะเห็นร้านแบบนี้นี่คือ
เนื้อมันหวานมาก
Ministry of Crab ครับเป็นยังไงพี่ปูพี่กินแล้วมันเป็นยังไงอะ
โอ้โห มันเนื้อมันถามคุณโก๊ะ
คืออยากจะบอกว่า
เนื้อมันหวานมากเลยครับ
อาหารทะเลอ่ะคุณผู้ชม
It's so sweet
Yes.
ในเมื่อมันเป็นอะไรที่มันสดๆอ่ะหนูเชื่อว่าคนที่กินอาหารทะเลหรือว่าคออาหารทะเลน่ะรู้อยู่แล้วว่าอะไรที่มันสดน่ะมันอร่อยอยู่แล้ว
ฮัชชา is but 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 burn but the friend harm but the
Yeah, this is
ไม่ใช่ครับนี่คือของ
cow
หวาน
yeah but the hair
นี่ของหวานโต๊ะจดให้จบสักก่อนครับโต๊ะ
yeah
นะ
เจอเลยครับ
yeah okay burn
จะพูดอะไรจะพูดเลยครับ
อยากจะบอกว่านะครับคุณผู้ชมอยู่ สุขุมวิทซอย
สำเร็จ
31นะครับผม Ministry of Crab นะครับกับเมนู
of crab
ชิลลี่แครบ
เอาไปเลย
รับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
คือผมเป็นคนไม่ได้กินปูแต่ผมยังรู้สึกเลยว่ามันยากจริงๆนะกับการที่เราจะได้เจอกับรสชาติที่ปรุงน้อย
เชฟ เจน
Yes.
This is your dessert, right?
Yeah, this is very famous dessert in Sri Lanka because we brought this dessert because we know Thailand also very famous for coconut.
อ่า
อ่าฮะ
So that's why we introduced this one, the same French creme brulee, but
อ่า
เคมบูเร่
we convert to use the fresh coconut milk.
อ่า
So we bake in the oven with the shell.
นี่ก็คือ
คันบูเล่
Creme brulee.
อาหารซึ่งแบบในศรีลังกาก็แบบอันดับหนึ่งเหมือนกันเป็นของหวานอันดับหนึ่งแต่เขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันเข้ากับเมนูเขาก็เลยเอามาทำในเมืองไทยเอามาให้พวกเราได้กินด้วยเป็นเคมโบเล่นี่เชิญเลยครับเชิญเลยครับนี่ครับ
ขนมหวานของเขาเป็นคันบูเล่ ครับ แล้วก็ burn หน้าเป็นคาราเมลแบบนี้ นะครับ
ลองไหมฮะ ไม่ลองฮะ
อันนั้นของอาครับ
อ๋อเลยครับ
Thank you.
โอ้โห
โอ้คุณผู้ชมลองดูนะครับนี่คือ Ministry of Crab นะครับหลายๆคนก็คงจะรู้จักเขาแหละนะครับอยู่สุขุมวิท31 US but art 10 คะแนน <laughs>
ไม่ต้องพูดไม่รู้เลย ปวดหัว
อุ้ย
You feeling headache
Headache
with him?
with him yeah
นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยสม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 
<laughs> ฮัชชา
Thank you very much for joining my program.
ฮัชชา
Thank you, thank
Thank you so
Thank you
you very much.
much.
You are very famous.
Thank you so much.
Nick
Your restaurant is very famous, not only in Thailand.
Yes.
It's all around the world.
Yeah. Probably.
We proud you Sri Lanka people.
Yeah.
Thank you so much.
We proud you.
Yes,
Yeah.
Thank you so much.
next time is a ไข่เจียว or the อ๋อไม่เอา
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณฮัชชา ขอขอบคุณร้าน Ministry of Crab ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด นี่คือระดับโลกนะฮะ แล้วเขาให้เกียรติกับเรา
ครับ
ถือเป็นเกียรติอย่างสูงครับ เวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยยกทัพ
ยกทัพ
ในโปรตีนจิ้งหรีดเนี่ย100 กรัมมีโปรตีนอยู่ 66%
ท่านมีอาชีพไหม ถ้าท่านยังไม่มีเธอสาธิตเธอบอกหมดทุกอย่าง
จริงๆมันไม่ใช่แค่อนาคตนะคะมันคือปัจจุบันเลยค่ะ
ท่านผู้ชมเบอร์เกอร์ทรัฟเฟิลเนื้อครับ
นี่คือเบอร์เกอร์ทรัฟเฟิลเนื้อที่สมบูรณ์แบบ
คุณไปลองครับ
กรอบนอกแล้วก็นุ่มใน
พี่จะขออะไรอย่างนะ
อะไรครับ
ขออันใหม่พี่ก่อน